จากนั้นนะครับเราไปดูเคล็ดลับแห่งความสำเร็จของอู่บริการมาตรฐานกับช่วง Car to Care ครับ
Car to Care สนับสนุนโดย Next Velocity Paint System ที่สุดแห่งระบบพ่นซ่อมสีรถอัจฉริยะ เร็วกว่าทั่วไป ห้า เท่า ซ่อมเร็วเสร็จไว รับรถได้ในวันเดียวจาก Nippon Paint
สวัสดีครับ ช่วง Car to Care ในวันนี้ผมอยู่ที่ Ford พี พี เอส ลำลูกกา ย่านคลองสาม ผมได้ยินมาว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องงานซ่อมมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการซ่อมสีและตัวถัง ก่อนอื่นเราไปดูกันครับว่าที่นี่เขามีเคล็ดลับอะไรในการมัดใจลูกค้ากันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
ฟอร์ดลำลูกกามีศูนย์จำหน่ายรถยนต์ใหม่ค่ะ มีศูนย์บริการจำหน่ายอะไหล่แท้ แล้วก็มีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ได้มาตรฐานของฟอร์ดค่ะ จุดเด่นของเรานะคะก็คือว่าจะมีการนัดหมายลูกค้าเข้ามาใช้บริการค่ะ โดยที่มีการทำสีด่วนให้เสร็จภายในได้ภายใน หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็มีบริการ Quick Service ค่ะ เพื่อความรวดเร็วของลูกค้าค่ะ ความสำคัญในการให้บริการลูกค้าแต่ละครั้งนะคะ คือว่าเราจะซ่อมให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ ใช้อะไหล่แท้จากศูนย์บริการของ Ford ค่ะ ที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็ใช้สีที่ได้รับมาตรฐานจากโรงงานผู้ผลิตค่ะ ทาง Ford ลำลูกกาคำนึงถึงขั้นตอนในการทำงาน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานของโรงงานผลิตรถยนต์ Ford ค่ะ โดยเราเลือกใช้สี Nippon Paint นะคะ เพราะว่าสี Nippon Paint เนี่ยเป็นสีที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็ใช้ในการผลิตรถยนต์ Ford มีข้อจุดเด่นก็คือว่าแห้งเร็วนะคะทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ การที่เราเลือกใช้สีแล้วก็อะไหล่แท้ที่มีคุณภาพนะคะทำให้งานออกมาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดค่ะ แล้วก็กลับมาใช้บริการของเราซ้ำค่ะ อยากจะเชิญชวนแฟนๆรายการทุกท่านนะคะ เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ฟอร์ดลำลูกกาค่ะ โดยที่มีทั้งทางด้านโชว์รูมขายรถยนต์ใหม่นะคะ ศูนย์บริการ แล้วก็ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ได้มาตรฐานค่ะ โดยการนัดใช้บริการได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สาม สอง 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 นะคะ
ด้วยบริการที่รวดเร็วเสร็จไว สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยม ไม่แปลกใจเลยครับที่จะสามารถมัดใจลูกค้าได้อยู่หมัด ในครั้งหน้าผมและสีพ่นรถยนต์จาก Nippon Paint จะไปเยี่ยมศูนย์บริการที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Next Velocity Paint System ที่สุดแห่งระบบพ่นซ่อมสีรถอัจฉริยะ เร็วกว่าทั่วไป ห้า เท่า ซ่อมเร็วเสร็จไว รับรถได้ในวันเดียวจาก Nippon Paint